มือไม่ถึงจังหวะวัดเลย ว่ากันแบบนี้ โอ้โห สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับผมช่อง DIY by KriangHuad นะครับ นี่มาเปิดคลิป background เป็นอ่า แม่น้ำแบบนี้ แบบเดียวเลยครับผมตกปลากดครับ เพิ่งลงได้ครับทุลักทุเลเลย น้ำมันเพิ่งลงครับน้ำมันเพิ่งลงแล้วโอ้โหเป็นขี้โคลนทางลงเนาะ เละตุ้มเป๊ะบอกเลย กว่าจะลงเสร็จก็สิบโมงแล้วครับตอนนี้ณเวลานี้สิบโมงเช้า ยังไม่ได้ลงหมายครับเพิ่งจอดหมายครับนี่เก้าโมง ห้าสิบเอ็ดสิบโมง น้ำสวยอยู่ครับเดี๋ยว จะให้ดูบรรยากาศน้ำสก่อน นี่สังเกตดูเพื่อนๆน้ำมันลงจากนู้นปลายใบไม้ที่แดงๆคราบแดงๆน้ำมันลงร่วมเมตรสองเมตรได้แล้วมั้ง เนี่ยดูจากฝั่งทางโน้น ไหลเอื่อยครับสีก็ไม่ขุ่นมากไม่ใสไม่ใสไม่แล้วก็ไม่แดงมาก โอเคเดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์ครับก็เอาเบ็ดมา สองคันนี้ไว้ตกปลากด คันนี้ไว้ตกสังขวาสเล่นครับตอนเงาๆถ้าหาตัวปลากดไม่เจอ นี่ก็จะเป็นเลือดอ่อยยังไม่ได้ทำเลยยังไม่ได้เริ่มอะไรสักอย่างเลยมาถึงจอดก็เปิดคลิปก่อนเลยครับโอเคเดี๋ยว ตัดไปชมตอนเตรียมอุปกรณ์เสร็จนะครับก็เดี๋ยวจะเตรียมถุงเลือดอ่อยแล้วก็ใส่เหยื่อตกกันตรงนี้สักสิบยี่สิบนาทีโอเคครับ มีแต่ปะ มาแล้ว มาแล้วใช่ไหม ใช่ไหมไม่มีตัวฮัลโหลเป้า มาแล้ว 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 หมายแรกกับแต้มแรกครับผม หมายแรกกับแต้มแรกมาแล้ว นี่สวยๆเลย สองขีดสามขีดได้ครับตัวนี้สามตัวโล เจ๋วเจ๋ว เอ้าหลุดพอดี หมานหมานครับวันนี้ เขย่าน้ำยังไงให้น้ำเข้าตัว ฮึบมาไปทางไหนล่ะ เออ นี่ แจ๋วแจ๋วเก็บครับผมหมานหมานหมานเต็มแรงเข้าถังไปเลย มาอีกแล้ว มา มาสิครับเอาเอาไปโน่นหน่อยเอา มาอีกแล้วมาอีกแล้ว มาแล้ว เฮ้ย ได้อีกแล้วแจ๋วแจ๋วแต้มสวยๆครับ นี่ โอ้ยบังแขนเจ้าเอง แต้มที่สองครับมาแล้ว ต้องหามุมกล้องใหม่แล้วเพื่อนๆเดี๋ยวผมหามุมกล้องใหม่นะ คล้องคอดีกว่า โหแต่แดดค่อนข้างร้อนนะวันนี้ ร้อนถึงร้อนมากเลยล่ะเพราะว่า โทรศัพท์ร้อนเปี้ยเลย เห็นไหม โอเค ล้างมือครับ เหมือนกับการเคาะน้ำไปในตัว โอเค ใช่ไหมใช่ไหม ดึงบิดยวบยวบ โอ้ยโอ้ยโอ้ย นี่อยู่ตรงนี้ มาแล้ว มาแล้ว มาแล้วตัว จะใหญ่ขนาดไหน โอ้โห กล้องเห็นไหมเนี่ย ใส่แว่นก็มาครับผม นี่ใส่แว่นใส่แว่น เก็บได้อยู่ตัวนี้ มีตัวไหมจ๊ะ เอา ตัวนี้นี่เองตอดจิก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  ตัวนี้นี่เอง อะอะอีเหี้ย เอ้ยหามเลยมีพิษ ปวดนุบๆเลยทีนี้ อันตรายมากเลยนะครับเนี่ย สังขวาส โอ้โหโดนนิดเดียวปวดตุ๊บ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 เลย นี่เลือดออกแล้ว อืม นี่แน่ นี่แน่ ตอดกูเหรอโอ้โหดูเลือด ทุกคน จึ๊กเดียวเองนะ ดูทุกคน โอ้ตอนกล้องดับ ใสดีด้วยโอ้โหเลยไม่เห็นจังหวะวัดเลย ไซส์ดีด้วยนะนี่ ไซส์สองสามขีด โอ้โห ตอนกล้องมันดับมันชอบกิน คอยดูนะผมเปิดกล้อง แล้วมันจะกินอีกไหม สวยเลย สวยๆเลย เก็บครับผม อืม เอ้าทำไมมันออกตืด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 อย่างนี้ล่ะ มันเป็นตัวอะไรจ๊ะ ขึ้นแล้วขึ้นน้ำแล้ว เฮ้ย ไม่ใช่ถังข้าววาดแล้วแบบนี้ โอ้โหผิดคิว เออเออ สายมันน้อย เดี๋ยวดิ้นแรง เออเออเออ โอ้ เบ็ดสังขวาดผิดคิวครับผม <laughs> เบ็ดสังขวาดผิดคิวได้ไซส์ดีเลย เบ็ดเบอร์หกก็เนี่ย นี่เบ็ด เล็กๆเอง อ๋อผิดคิวแต่แจ๋วเลยสวยเลย เอ๊บ ว่าถ้าตัวถ้าปลากดหาตัวยากก็จะลงเบ็ดสังขวาดเล่นๆไปด้วย อันนี้ตอดเยอะ เยอะหมดไปแล้วมั้ง เสียงร้องหึมหึมมาแล้วเสียงฟ้า มีตัวด้วย ตัวอะไรเอ่ยนี่ของแท้ นี่ตั้งใจจะมาตกไอ้ตัวนี้นี่เบ็ดน้อยๆอ่ะ หย่อนท้องเรือหลังเรือนี่แหละ เฮ้ยเบ็ด ไปอีกแล้วเบ็ดกู โอ้ย หามเงย นี่ ย้ายหมายมา ไม่เดี๋ยว ได้แล้วใส่แว่นก็เอาครับผมโมโหแล้ววันเนี้ยบอกเลยตายเรียบนี่ปลาแดงปลาแดงเขาเรียกปลาอะไรปลาน้ำเงินปลาแดง เสียโจรเอาหมด โมโหวันนี้เบ็ดหายหนึ่งคัน เบ็ดมันไม่ราคาแพงหรอกครับแต่ว่า มันหมาน <laughs> โหลอกออก ตุ๋มไปเลย สตันสตัน ตัวอะไร ดูดเบ็ดยึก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  โอ้ปลานี้อีกแล้ว ปลาเนื้ออ่อน กินลึกซะด้วย สองขวาด ไอตัวอันตราย มัวแต่จับสองขวาดกลัวมันปักมือแหละเมื่อกี้ โอ้โหเบ็ด ปิ้วตกน้ำไปเลย เตรียมตัวย้ายหมาย มาแล้ว มา มาสิ เฮ้ยใส่ดี เอ้ยยะ เบ็ดคันเดียวก็ตกได้นะจ๊ะ กินนั่นตึ๊บเลย กินนี้ก่อน เสียดายเบ็ดเสียดายปลาเอ้ยน่ะ หำหอนหำหอน บัดนี้ ปลากดไซส์สวยๆเลยจ้า จะมีตัวหรือเปล่า เป็ดสังขวาส ทำการเลย มา มามีตัวครับ นี่ หย่อนปุ๊บเอาเลยต้องแบบนี้สิ อ้าว เอาผิดคิวอีกแล้ว ผิดคิว ฟับอืม เบ็ดเบอร์หกก็เอาเรื่องอยู่นะครับ จ๊ะเอ๋ อืมของชอบของครอบครัว ไปครับกลับบ้านครับ วันนี้ เอาแค่นี้ก่อน คิดซะว่ามาเช็คหมายครับ ทั้งสนุกทั้งมันครับ เบ็ดตกน้ำ ปลาก็กินค่อนข้างที่จะดีอยู่ครับ วันนี้หมายละสองตัวสามตัว เดี๋ยวไปชมปลารวมกันที่บ้านนะครับ ชมบรรยากาศ ยามเย็นครับ แม่น้ำปราจีนบุรีหรือต้นน้ำบางประกง โอเคครับ นี่ ปลารวม ผลงานปลารวม ว้าวว้าวมันกินอะไรเข้าไปครับพี่น้อง มันกินอะไรเข้าไป ทรายเต็มท้องเลย ปลากดปลากดปลากดเหลือง